ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Market Review นะครับ พบกับผมหนึ่งอภิชาติเลือดสาครศิรินะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเรานะครับขึ้นได้อย่างค่อนข้างสดใสเลยนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ครับ โดยเรามองนะครับว่าหุ้นไทยเนี่ยกลับเป็นขาขึ้นแล้วอย่างชัดเจนด้วยนะครับผมทำไมเราถึงมองอย่างนั้นนะครับ ข้อแรกก็คือการย้ายเม็ดเงินนะครับจากการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งมี valuation ค่อนข้างสูงมากในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เงินทุนเนี่ยไหลเข้ามาสู่หุ้นดั้งเดิมนะครับ หรือว่าหุ้น Old Economic นะครับผมก็ตอบรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของอเมริกานะครับหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะครับ ตรงนี้บ้านเรานะครับซึ่งหุ้นเทคนะครับที่อยู่ในตลาดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ตรงนี้มองเป็นปัจจัยบวกสั้นๆนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับ การการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับทั้งมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับซึ่งลดระยะเวลาการกักตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับจาก สิบสี่ วันเนี่ยเหลือแค่ เจ็ด วันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็มีเอกสารรับรองปลอดโควิดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ โครงการเราไปเที่ยวกันสามนะครับซึ่งตอนนี้คอรอมอกำลังมีการพิจารณากันอยู่นะครับซึ่งจะมีการเพิ่มจำนวนห้องพักนะครับให้อีก สอง ล้านห้องนะครับ แล้วสามารถท่องเที่ยวได้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะหนุนหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็สนามบินนะครับโดยเรามองบวกกับหุ้นในในกลุ่มนี้นะครับทั้ง Minor Centel แล้วก็ เอ โอ ที นะครับ การบริโภคภายในประเทศนะครับก็ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะนะครับมสามสิบสามเรารักกันนะครับแล้วก็กำลังจะออกอีกโครงการหนึ่งนะครับซึ่งออกมาแน่ๆนะครับแต่จำนวนวงเงินเนี่ยยังไม่พิจารณาออกมาก็คือตัวโครงการ คนละครึ่งเฟสสามนะครับซึ่งตรงนี้เรามองว่าเงินที่จะเข้ามานะครับอาจจะได้คนละ ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับผมเบื้องต้นนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลบวกต่อเซนติเมนต์หุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี โอ แล้วก็ บี เจ ซี นะครับ โดยข้อที่สามนะครับการอนุญาตของภาครัฐนะครับให้เอกชนเนี่ยสามารถขอขึ้นทะเบียนนะครับตัววัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้เรามองเป็นบวกกับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับโดยเราชอบโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น บี ดี เอ็ม เอส และก็ บี ซี เอช นะครับผม ก็ รายได้ของโรงพยาบาลเอกชนนะครับจากมาตรการนี้จะมาจากสามช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือ การรับเงินจากภาครัฐนะครับในการช่วยฉีดวัคซีนนะครับให้แก่ประชาชนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับก็คือ การนำเข้าวัคซีนเข้ามาฉีดเองนะครับตรงนี้เบื้องต้นตกอยู่ที่ประมาณโดสละ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อโดสนะครับโดยหนึ่งคนเนี่ยจะต้องฉีดอย่างต่ำสองโดสนะครับในวัคซีนของยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Johnson แอนด์ Johnson นะครับ ก็ จะทำให้เป็นอีกหนึ่งรายได้ของกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือการ ตรวจเชื้อนะครับโควิดโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็การออกใบรับรองของโรงพยาบาลนะครับ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับโรงพยาบาลเอกชนในช่วงต่อๆไปต่อจากนี้นะครับ สำหรับปัจจัยที่สี่นะครับที่เรามองว่าจะเป็นตัวหนุนดัชนีหุ้นบ้านเราให้ขึ้นต่อได้นะครับ ก็คือ ราคาราคาของน้ำมันดิบนะครับตัว ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยทรงตัวขึ้นไปในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ โดย ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยราคาน้ำมันดิบเนี่ย ขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เกือบ หกสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ โดยสาเหตุที่ราคาน้ำมันดิบบวกแรงเนี่ยมาจาก สอง ปัจจัยหลักนะครับ อันแรกก็คือตัวกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยมีการคงระยะเวลาการการลดกำลังการผลิตร่วมกันนะครับ ออกไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับที่ เจ็ดจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ แล้วก็ข้อที่ สอง การโจมตีของกลุ่มกบฏฮูตีนะครับที่คลังน้ำมันของซาอุดิอาระเบียนะครับ แต่ว่าการโจมตีเนี่ยไม่เกิดความเสียหายกับคลังน้ำมันนะครับ เนื่องจากตัวซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขามี เป็น อุปกรณ์ป้องกันขีปนาวุธนะครับ ซึ่งทำให้ระเบิดเนี่ยมันระเบิดกลางอากาศนะครับ ไม่ได้โดนคลังน้ำมันนะครับ แต่ก็สร้างความตกใจให้กับนักลงทุนนะครับทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีการดีดขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้ราคาน้ำมันดิบก็ทรงตัวอยู่ระดับระดับประมาณ หกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันดิบที่เราพูดกันมาเกือบทุกสัปดาห์นะครับ ก็คือต้นทุนของ shale oil นะครับ ซึ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็เทรนด์การใช้พลังงานสะอาดนะครับ ทั่วโลกที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ demand น้ำมันดิบในระยะยาวเนี่ยมี มีปริมาณที่ค่อนข้างลดลงเรื่อยๆนะครับ ครับ เราลองมาดูตัวกราฟเซตกันสักเล็กน้อยนะครับ ครับ ในช่วงวันศุกร์นะครับ ตัวชาร์ตเซตเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองการย่อตัวลงมาเนี่ยเป็น healthy correction นะครับ ก็คือมองเป็นการลงเพื่อขึ้นต่อนะครับ โดยภาพสั้นๆนะครับ เรามองแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดสำหรับตัว ตัวเซตใหญ่นะครับผม แล้วก็แนวต้านนะครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จุดนะครับ ก็แนะนำราคาตัวเซ็ตเนี่ยมีการย่อลงมาก็หาจังหวะในการซื้อได้นะครับ เป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวต่อมาเป็นตัวเซ็ตห้าสิบ เอส สองหนึ่ง นะครับสำหรับตัวเซ็ตห้าสิบ เอส สองหนึ่ง นะครับ แนวโน้มก็เหมือนกับตัวเซ็ตใหญ่นะครับ คือเป็นแนวโน้มที่ทางขาขึ้นแล้วนะครับ เรามองรอบนี้เซ็ตมีโอกาสขึ้นได้ค่อนข้างแรงนะครับ โดยเราประเมินแนวรับนะครับ เราประเมินกรอบเป็น แนวรับด้านล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ นะครับ เป็นจุดที่ตัวซีรีส์ H เนี่ยไม่ควรหลุดลงไปนะครับสำหรับแนวต้านสั้นแนวรับสั้นๆนะครับ จะอยู่ที่บริเวณ เก้าร้อยห้าสิบสาม จุดนะครับ ก็ถ้าดัชนีมีการย่อตัวลงมาแถวๆบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นจุดในการเข้าเปิดสถานะลองได้สำหรับตัวซีรีส์ H นะครับ แนวต้านนะครับอยู่ที่บริเวณ เก้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับผม ในวันศุกร์นะครับมีการพยายามขึ้นมา test หนึ่งรอบนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ผ่านก็น่าจะต้องมีการย่อตัวลงมาเพื่อสะสมกำลังในการขึ้นไปต่อได้นะครับสำหรับตัว Series H นะครับ ครับเรามาดูหุ้น Single Stock Future ที่เราแนะนำกันบ้างนะครับก็จะเป็นหุ้นในกลุ่ม Healthcare นะครับผมตัวแรกที่เราคุยกันไปตะกี้ก็คือตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ครับตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย เราสังเกตนะครับว่าราคาเนี่ยมีการหลุดกรอบ sideway ในกรอบด้านล่างขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าการที่ราคาเนี่ยจะมีการทรงตัวไหวในระดับนี้จะต้องยืนเหนือแนวแนวต้านบริเวณ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ให้ได้นะครับถ้ายืนไหวเนี่ยเรามองมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปนะครับที่บริเวณ ยี่สิบสาม บาทกับอีก สามสิบ สตางค์ได้นะครับสำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับ แต่ระยะยาวอย่างที่เราบอกไปนะครับรายได้จากรายได้โรงรายได้ของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะมาจากสามช่องทางนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้รายได้ของกลุ่มแล้วก็กำไรในปีนี้ของตัวกลุ่มโรงพยาบาลกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว บี ซี เอช นะครับหรือว่ากลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับแนวโน้มก็ยังเป็น sideway เหมือนกันนะครับแนวต้าน แนวต้านด้านบนเนี่ยเราประเมินอยู่ที่บริเวณ สิบห้า บาทกับอีก สิบ สตางค์นะครับแล้วก็แนวรับด้านล่างเนี่ยอยู่ที่บริเวณ สิบสาม บาท สิบสาม บาทถ้วนนะครับสำหรับตัว บี ซี เอช นะครับ แนวรับที่เราแนะนำสะสมนะครับก็คือบริเวณ สิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์นะครับแล้วก็อีกไม้หนึ่งแถวๆบริเวณ สิบสาม บาทถ้วนนะครับ ครับสำหรับตัวกลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเราแนะนำสามตัวเหมือนกันนะครับก็คือตัว CENTEL นะครับ ตัว CENTEL นะครับกราฟเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับฟอร์มตัวในทิศทางแนวโน้มทิศทางขาขึ้นนะครับโดยวันโดยวันศุกร์นะครับราคามีการย่อตัวลงมานะครับอยู่ที่บริเวณแนวรับที่เราให้ไว้พอดีเป๊ะเลยนะครับที่ สามสิบสาม บาทนะครับถ้าราคามีการยืนไหวเนี่ยเรามองจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับเรามองแนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่บริเวณ สามสิบเจ็ด บาทนะครับก็มี gap ในการเล่นประมาณ สี่ บาทนะครับสำหรับตัว CENTEL นะครับ ตัวต่อมาเป็นตัวมิ้นนะครับหรือว่าตัว Minor นะครับตัว Minor เนี่ยความชันของกราฟเนี่ยจะน้อยกว่าตัว CENTEL นะครับ ลักษณะเนี่ยเรามองอาจจะมีการ sideway ออกข้างไปก่อนในช่วงนี้นะครับโดยแนวรับนะครับที่เรามองเป็นจุดในการน่าสะสมจะอยู่แถวๆบริเวณ ยี่สิบเก้า บาทนะครับถึง ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับก็ถ้าราคาย่อตัวลงมาแล้วไม่ไม่หลุดเนี่ยเรามองค่อยๆทยอยสะสมบริเวณนี้นะครับ เรามองแนวต้านนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง บาทสำหรับตัว Minor นะครับ ครับตัวต่อมาเป็นตัว เอ โอ ที นะครับ ตัว เอ โอ ที นะครับเอ่อเรามองเรามองการผ่านขึ้นมานะครับแล้วยืนเหนือแนวรับบริเวณ หกสิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ได้นะครับของตัว ของตัว เอ โอ ที เนี่ยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับเรามอง เอ โอ ที เนี่ยไปต่อได้นะครับ เรามองแนวต้านถัดไปนะครับจะอยู่ที่บริเวณ เจ็ดสิบสาม บาทนะครับสำหรับตัว เอ โอ ที นะครับ ก็สำหรับคนที่มีสถานะมาก็ Let Profit Run นะครับสำหรับตัว เอ โอ ที นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นหุ้นในกลุ่ม Commodity นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับอย่างตัวแรกตัว เอส ที เอ นะครับตัว เอส ที เอ เนี่ย ทรงเนี่ยค่อนข้าง ทรงค่อนข้างเสียแล้วนะครับก็หลุดบริเวณแนวรับ สี่สิบหก บาทลงมาเนี่ยเรามองเป็นจุดที่ค่อนข้างอันตรายนะครับก็แนะนำนะครับว่า ถ้ามี มีสถานะอยู่แล้วมีกำไรอยู่เนี่ยก็ปิดสถานะทำกำไรไปก่อนนะครับสำหรับตัว เอส ที เอ นะครับผม ครับตัวต่อมานะครับเป็นตัว บ้านปูนะครับบ้านปูเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือราคาเนี่ยค่อนข้างทรงตัวอยู่แถวๆกรอบด้านล่างนะครับผมโดยเรามองปัจจัยบวกที่จะได้ตัวบ้านปูให้กลับขึ้นไปได้เนี่ยคือการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาถ่านหินนิวคาสเซิลนะครับเราจะให้ดูกราฟตัวถ่านหินนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลสักหน่อยนึงนะครับผม ครับตัวราคาถ่านหินนิวคาสเซิลนะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับจากระดับแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับผมขึ้นมาทรงตัวอยู่ระดับประมาณ แปดสิบสองจุดสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับโดยตรงนี้เรามองว่าตัวราคาถ่านหินเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้นะครับ โดยแนวต้านนะครับที่เป็น gap ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกรานะครับผมที่ผ่านมาที่เขาเปิด โดดเปิด gap โดดลงมานะครับเรามองมีโอกาสขึ้นไปปิด gap ได้นะครับที่บริเวณ แปดสิบห้าจุดสี่หก นะครับ ก็มองการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาถ่านหินเนี่ยจะส่งผลบวกต่อตัวบ้านปูนะครับบ้านปูเนี่ยเรามองแนวต้านนะครับไว้ที่บริเวณ สิบสอง บาท กับอีก ยี่สิบ สตางค์นะครับมีโอกาสขึ้นไปถึงได้นะครับก็แนะนำ trading เก็งกำไรนะครับ
เอ๊ะ
สำหรับจุด stop loss นะครับเรามองอยู่ที่บริเวณ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับถ้าหลุดลงไปก็ทำการ stop loss ออกไปก่อนสำหรับตัวบ้านปูนะครับ
ตรงร้านขายเครื่องบินตรงเนี้ยค่ะซอยปากตรงนี้ค่ะ
ครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรามองมีความน่าสนใจนะครับจะเป็นหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับโดยเราชอบตัว ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ เนี่ยเราแนะนำกันมาตั้งหลายสัปดาห์นะครับว่าราคาหุ้นเนี่ย ไม่ไม่เบรกกรอบตัว sideway สักทีนะครับแต่พอเบรกขึ้นมาเนี่ยมาด้วย volume ที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราสังเกตในวัน ในวันที่ สาม มีนานะครับ ราคามีการเบรกขึ้นมาพร้อม volume ที่ค่อนข้างมากนะครับ แท่งนี้เรามองเป็นสัญญาณบวกมากๆนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มค้าปลีกโดยเฉพาะ ซี พี โอ นะครับ เรามองตัว ซี พี โอ นะครับยืนเหนือแนวต้านสำคัญด้วยนะครับที่บริเวณ หกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะครับเรามองการย่อลงมาเนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าสะสมนะครับสำหรับ ซี พี โอ นะครับ เรามองเป้าถัดไปนะครับของสำหรับ ซี พี โอ เนี่ยอยู่ที่บริเวณ เจ็ดสิบสี่บาท เจ็ดสิบสี่บาทนะครับผมสำหรับตัว ซี พี โอ นะครับมีโอกาสขึ้นไปถึงได้นะครับสำหรับคนที่มีสถานะมาเนี่ยก็ let profit run ไปก่อนนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ นะครับทรงยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นตัว บี เจ ซี นะครับ ครับ บี เจ ซี เนี่ยกราฟก็ยังค่อนข้างทรงตัวอยู่นะครับราคาเนี่ยต้องยืนเหนือแนวต้านบริเวณ สามสิบ แปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ให้ได้นะครับถ้ายืนได้เนี่ยเรามองไปต่อได้นะครับ ก็มองต้านถัดไปนะครับอยู่ที่บริเวณ สี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ นะครับแต่ถ้ายังยืนเหนือ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ไม่ได้เนี่ยเรามองราคาจะกลับมาไซด์เวย์ในกรอบ สามสิบสองถึงสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อไปนะครับสำหรับตัว บี เจ ซี นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่ม หุ้นในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยที่เรามองว่าจะเป็นหุ้นที่ตลาดกลับมาให้ความสนใจนะครับจะเป็นหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับโดยเราชอบตัว จี พี เอส ซี นะครับแล้วก็ตัว กัฟ นะครับเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันอีกทีว่าทำไมเราถึงสนใจหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับโปรโมชั่นของตัว เซ็ตห้าสิบนะครับผมก็ จะมีตัวค่าคอมนะครับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเพียง สิบห้า บาทต่อสัญญานะครับแล้วก็ตัว Go Online Future นะครับค่าคอมมิชชั่น สี่สิบ บาทต่อสัญญานะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 ต่อ สี่หนึ่งสามสี่ นะครับผมหรือว่าสามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ของ YLG Bullion and Future ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ